สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ยังจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับตัวนี้ขอใช้เนื้อหาจาก หนังสือเลยนะครับ ส่วนของพีชคณิตของฟังก์ชันหลายตัวแปร สำหรับฟังก์ชันหลายตัวแปรก็จะมีลักษณะที่คล้ายกับฟังก์ชันตัวแปรเดียวในลักษณะที่เราสามารถนำสองฟังก์ชัน นำมาบวกลบคูณหารกันได้นะครับ อย่างเช่น f บวก g นะครับ ถ้าเรามี n ตัวตัวแปรมันก็ไม่ใช่อะไร เราก็เอาฟังก์ชันของ f นะครับไปบวกกับของ g ที่ x หนึ่ง x สอง ถึง xn ในการลบก็เช่นเดียวกัน ในการคูณก็เช่นเดียวกัน การหารเช่นเดียวกัน แต่ในการหารนะครับ มีข้อที่เราจะต้องพิจารณาเพิ่มเติมก็คือว่า ไอ้เจ้าตัวที่หารก็คือ gx หนึ่ง จนกระทั่งถึง xn นี่ ค่าที่ได้มันจะต้องไม่เป็นศูนย์ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผลบวกของฟังก์ชันผลต่างนะครับ ถ้าลบกันก็คือผลต่าง คูณกันก็ผลคูณหารก็คือผลหาร นะครับ ของ สองฟังก์ชันก็คือ f และ g ตามลำดับนะครับ ทีนี้มีส่วนที่ อาจจะเป็นประโยชน์ในอนาคตนะครับ ก็คือว่า แล้วโดเมนของผลบวกนะครับ โดเมนของผลลบและโดเมนของ ผลคูณนะครับ มันคืออะไร มันก็จะเป็นโดเมนของ f intersect กับโดเมนของ g เป็นเพราะอะไรครับ ในการที่ เซตนะครับ ขออภัยสมาชิกนะครับที่ใส่ค่าไปให้กับ f บวก g ได้นะครับ มันก็เนื่องจากว่า มันจะต้องใช้ได้กับทั้ง f และ g นะครับ แสดงว่าค่าที่จะ ใส่เข้าไป มันจะต้องอยู่ในทั้งโดเมนของ f และอยู่ในทั้งโดเมนของ g นะครับ เขียนอยู่ในรูปของเซตก็คือโดเมนของ f intersect กับโดเมนของ g นั่นเอง ขณะเดียวกันนะครับ ไอ้เจ้า โดเมนของผลหารของ f และ g นะครับ มันก็จะ มีลักษณะคล้ายๆกันก็คือว่า เป็นสมาชิกของโดเมนของ f intersect กับโดเมนของ g แต่มีเงื่อนไขเพิ่มอีกอย่างว่า x หนึ่ง x สอง จนกระทั่งถึง xn ถ้าแทนค่าใน g แล้วจะต้องไม่เท่ากับศูนย์ด้วยนะครับ กล่าวโดยรวมก็คือ df intersect กับ dg โดเมนของ f intersect กับโดเมนของ g ยกเว้นผลหารที่ จะต้องมีเงื่อนไขเพิ่มขึ้นก็คือว่าเป็นสมาชิกที่แทนเข้าไปใน G แล้วไม่เป็นศูนย์ด้วยนะครับ ตัวอย่างการบวกการลบการคูณหรือการหารก็ ง่ายๆนะครับ อย่างตัวนี้ ตัว Fx คือตัวนี้นะครับ gxy คือตัวนี้นะครับ ดังนั้น f บวก g f บวก g เราก็เอา f นะครับ ขออภัยคนละสี f ตัวนี้นะครับ มาบวกกับ g ถ้าเป็นลบนะครับ f ตั้งไปลบกับ x กำลังสองลบ y กำลังสี่นะครับ เครื่องหมายก็จะมีการเปลี่ยนแปลงลบบวกได้ลบ ลบลบได้ออกมาเป็นบวก ถ้าเป็นการคูณ ก็คล้ายๆกันนะครับ เอา f ไปคูณกับ g นะครับ ตัวนี้ผลหารเอา f ขออภัยครับ f ไปหารด้วยฟังก์ชัน g นะครับ แต่ว่าตัวหารนี่ก็จะต้องระวังว่าผลที่ได้จากตัวหารจะต้องไม่เท่ากับศูนย์ก็ก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับ ทีนี้เนื่องจากโดเมนของ f นะครับ เป็นอะไรก็ได้ก็คือเป็นเซตของ x y ทั้งหมดที่เป็นไปได้หรือก็คือ r กำลังสองนะครับ โดเมนของ g เช่นเดียวกันดังนั้น โดเมนของผลบวกผลต่างผลคูณก็จะ r กำลังสอง intersect กับ r กำลังสองซึ่งก็คือ r กำลังสองนะครับ แต่ในขณะเดียวกันผลหารนะครับก็จะต้องหักจะต้อง x กำลังสองลบ y กำลังสองตัวข้างล่างจะต้องไม่เป็นศูนย์นะครับ ก็จะอยู่ในโดเมนของตัวนี้นะครับ แล้วก็แต่ว่ามีเงื่อนไขเพิ่มเพื่อกันตัวนี้ก็เป็นศูนย์นะครับ ทีนี้ฟังก์ชันประกอบนะครับ ถ้าเราเข้าใจฟังก์ชันหนึ่งตัวแปรแล้วนะครับ ฟังก์ชันประกอบก็คล้ายๆกันนะครับ ก็ก็คือถ้า g เป็นฟังก์ชันหนึ่งตัวตัวแปร f เป็นฟังก์ชัน n ตัวแปรนะครับ gof ฟังก์ชันประกอบของ f และ g นะครับ ก็ได้จากเอา g นะครับ แล้วแทนค่า f x หนึ่ง x สองถึง xn เข้าไปในฟังก์ชันนะครับ ก็เหมือนกับฟังก์ชันหนึ่งตัวแปรนั่นเอง โดยที่แล้วโดเมนนะครับ โดเมนตัวนี้บอกว่า D G O F นะครับ ก็คือมันจะต้อง x หนึ่ง x สอง xn จะต้องอยู่ในโดเมนของ f และ f x หนึ่ง x สองถึง xn จะต้องอยู่ในโดเมนของ G ด้วยนะครับ ก็คือในการที่เราจะแทนค่าได้นะครับ ตัวนี้ก็จะต้องอยู่ในโดเมนของ f สิ่งที่ออกมานะครับ สิ่งที่ออกออกมาก็จะต้องอยู่ในโดเมนของ G ด้วยนะครับ ไม่ออกข้อสอบก็จริงแต่ว่าตัวนี้ถ้าเราเข้าใจได้ก็ดี ซึ่งตัวนี้ไม่ต้องท่องนะครับ มันอาศัยความเข้าใจกันได้ ตัวอย่างเช่น เราให้ f x y ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็น gt สังเกตว่า g จะต้องเป็นฟังก์ชันตัวแปรเดียว เพราะว่า f x y นะครับ ไอ้จากข้างบนนี้นะครับ f มันจะให้ค่าออกมาเป็นค่าค่าเดียวนะครับ ดังนั้น g จะต้องเป็นฟังก์ชันหนึ่งตัวแปร แต่ f เป็นฟังก์ชันกี่ตัวแปรก็ได้นะครับ โอเค f x y เท่ากับ x บวก y gt เท่ากับ log t นะครับ เราทราบแล้วว่า range นะครับ range ของ f นะครับ เป็นค่าจำนวนจริงใดก็ได้ ดังนั้นก็คือเซตของจำนวนจริงนั่นเอง แต่ว่าไอ้เจ้าโดเมนของ g นะครับ โดเมนของ g อ่ะ มันก็จะต้องมีค่า เป็นจำนวนจริงที่มากกว่าศูนย์เพราะว่าใน log นะครับ ใน log นี่ตัวนี้มันจะต้องมากกว่าศูนย์นะครับ ดังนั้นคืออะไรนะครับ เราจะได้ว่าเราจะได้ว่า range ของ f intersect โดเมนของ g นะครับ มันก็คือโดเมนของ g ไม่เท่ากับเซตว่างนะครับ ก็แสดงว่าเราสามารถที่จะตัวนี้นะครับ ฟังก์ชันนี้มีตัวที่เป็นโดเมนอยู่นะครับ โดเมนของ G O F นะครับ G O F โดเมนของ G O F ก็คือถ้าเรามามาดูตัวตัวนี้นะครับ ก็คือโดเมนของ f โดเมนของ f คือ r กำลังสองนะครับ โดยที่ f x y จะต้องอยู่ในโดเมนของ g นะครับ f x y ก็คือ x บวก y อยู่ในโดเมนของ g ซึ่งโดเมนของ g คือตัวที่มากกว่าศูนย์ตัวนี้เราก็ใส่ค่าเข้าไปนะครับ ในขณะที่ G O F คืออะไรนะครับ ก็คือ G F x y เหมือนฟังก์ชันหนึ่งตัวแปรปกตินะครับ แทน f x y เข้าเข้ามาที่นี้ f x y ก็คือ x บวก y ก็แทนเข้าไปนะครับ g คืออะไร g คือ log ฐาน e นะครับ ก็จะได้ log x บวก y ตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราเข้าใจกระบวนการนี้นะครับ เราก็จะสามารถที่จะเขียนฟังก์ชันประกอบผลบวกผลลบผลคูณผลหารของฟังก์ชันได้คล่องตัวขึ้นนะครับ ตัวนี้ไม่ออกข้อสอบก็จริงนะครับ แต่เป็นประโยชน์ใน การใช้งานสำหรับคนที่อาจจะต้องทำงานเกี่ยวกับพวกฟังก์ชัน เกี่ยวกับการหาปริมาณของสิ่งต่างๆในอนาคต สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะขอสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้นะครับ